สบายดีท่านผู้ชมติดตามรับชมสาวบ้านป่าเนาะมื้อนี้สาวบ้านป่าก็สิไปละหาน้ำเนาะไปถ่าคำเลียนเนาะไปตำบักหุ่งไปเห็ดลงทานพี่น้องตอนนี้กำลังซื้อของเต็มโหลดเลยพี่น้อง
ข้างหลังพี่น้อง
ซื้อของเต็มโหลดเลยข้างหลังเต็มโหลดเลยพี่น้องพุ่นน่ะจะคำซามจะอีหยังมีข้าวปุ้นแน่
นี่
มีหยังแน่เฮ้ยจอย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มีหมี่พี่น้องเดินแย่พี่น้อง น้ำขกพี่น้อง
มีน้ำโคก
อาสาจอยกินนะโอ้ย
แม่
จอยขนาดขาวเถอะว่ะ
สาวจอยนาข้าวก็หมูพี่น้องเลย
เบอร์ไหมค่ะ
สาวจอยงามกว่าหมอพี่น้อง สนีอิสา
แม่
จ้า
ผสมพี่น้องหาสิตำยังแหน่ ผสมกันเด้อ
นี่ ก็แล้วแต่ว่าเขาสั่งแบบใดตำมั่วตำซั่ว
สีมือสาวจอยล้วนๆพี่น้องเอ้ย
น่าจะลงเองพี่น้อง
หลายอย่าง
เพิ่นสิเป็นคนตำเองพี่น้อง
แม่
เต็งสิไปลองกินตำสีมือตัวว่ามันสิแซ่บสันใดเนาะ
กับ คุณแม่ครับกับคุณแม่ครับ
เพิ่นสิตำกับคุณแม่พี่น้อง
คุณแม่เพิ่น
แม่
สาวบ้านป่าก็สิเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
แม่ปากหัวกล่ำพี่น้อง
แม่นปานหัวกะลำ
ตามหมอเป็นทางปานหัวกะลำมาที
เห็ดผักนะเนาะ
แต่น้ำไม่ยอมนะคะเรื่องตำเนี่ยน้ำสุดยอดแล้วค่ะ
นางตำแซ่บพี่น้องสาวบ้านป่าเคยกินแล้วนางตำแซ่บ
แม่ หาต้องมีหมูกระปุ่นเนาะ
แม่นแล้วแต่เขาสั่งแล้วเหรอเขาพูดอีหยังก็ได้
แต่ผู้
อยากไปเห็นเลยนะบ่เคยไปเถื่อ
ว่า
เรื่องตำนี่
เขาจะมานั่งถาบ่เฮ้ย
บ่เฮ้ยแม่คสีปลาคอเฮาไปฮอดแล้วฮักสิ ประกาศว่าขอมาเด้อความบริจาคพี่น้อง
อื
ฮักก็ประกาศพี่น้องถ้าเฮาไปเขาสิบ่ฮู้พี่น้องว่า
ม
เฮามาหยังมาหยังนะ
อืม
เฮาต้องประกาศก่อนเพราะบ้านเขาก่อน
อ
ให้เขาฮู้นะบนบ้านเขาฮู้
ื ม อืม
ต้องให้คำหักของก่อน ฮักสิไปฮอดฮักสิเตรียมของพี่น้องเตรียมของไว้
อืม อืม
ของขกสากต้องเตรียมเลย
แม่นเตรียมไว้ข้างแน่พี่น้อง แล้วสิลงมือเองบ่
อืม
ซ้ำสินั่นแหละนะเนาะ
สัมสิม่วนพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ทั้งม่วนทั้งอิ่มบุญเลยพี่น้องเอ้ยมา
แม่น
โอ้ยมื้อนี้คือแดดแท้เนาะ
อโมทนานำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญนำกันเด้อ
มื้อนี้แดดแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย
ทำบุญพี่น้องแม่
ส่งกำลังใจมาก็ได้เนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามมันช่องสาวนัดวันนาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องขอฝากช่องนำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ผักซ่องพี่น้องสายตาเจ้าอมนะพี่น้องซ่อง Facebook พี่น้อง
ช่อง Facebook เนาะเพิ่นบ่ได้เล่น
แม่น
YouTube พี่น้อง
แม่นตอนนั้นก็ลิ้นเป็นเด้อพี่น้อง พระข่าวกล้องพี่น้อง
จัดไปพี่น้อง
คลิปหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปเบิ่งตามไปเบิ่ง
ตอนเอาลง
เตรียม
พี่น้องตาม
เนาะพี่น้อง
ไปส้ม
ไปเบิ่งบัดฮอดเนาะ
ไปเบิ่ง
พี่น้องว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังพี่น้อง
ตามไปเบิ่งไปส่ง
แม่นว่าเฮาตำแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะมีคนมากินอยู่บ่เฮาเฮ็ด
แม่น แม่น ตามไปส้มกันพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง
ไปเบิ่งไปชมกันนะกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องกำลังคนลุมเต็มเลยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ขายดีพี่น้อง อุ้ยสาวลากากีจ้า
แม่นไปจะเขาไปด่านะก็เข้าไปนะหันเลยจ้า
บรรยากาศตามกับมือบ่ว่างเลยพี่น้องเอ้ย
ขายดับขายดีจ้า น้องไก่เห็ดเป็นถุงไว้เรียบร้อย
ตอนนี้เหลืออยู่
ตอนนี้กำลังขายดีพี่น้อง
ขนม
มันหมด จ้าค่อยกันดีใจค่อยกันยังบ่ได้ได้เด้ ไหน เด้ เด้กำลังมาโฮโลโนโจมพูนกำลังลังมา
แต่ก็ว่ากำลังหลังมาพี่น้องยังบ่ได้เบิดซัมนี่เลยพี่น้อง แบบทยอยทยอยแบบว่าได้แล้วก็ทยอยขึ้นกระลายพี่น้องเอ้ย
น้ำเด้อน้ำเด้อ
มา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 
น้ำน้ำน้ำองุ่นบ่ องุ่นองุ่น อยู่พี่เด้อองุ่นเลือกกินได้ผู้ใดอยากกินน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียว
ขนมนี่อ่ะไม่มา
มีเมิดบูธขนมเฮาพี่น้องเบิดเรียบร้อย
พี่น้องความเพิ่นขายดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทยอยทยอยเข้ามา กินแล้วแล้วก็แบบว่าเพิ่นผู้กินแล้วเพิ่นก็ออกไปเมื่อบ้านเมื่อเฮือนก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เบิดสำนี่เลยพี่น้องเอ้ย
คือว่าน้ำนี่ขึ้นให้ไอ้หนีเนี่ยเหรอ มากินแล้ว
เบิ่งเด้อแป๊บนึง
พี่นาง
พระเจ้าก็ให้พรนางด้วยจ้า
พรที่เจ้ต้องการคือพรยังเจ้
พรทานา
พรทาน่ะ
ขายดับขายดีพี่น้อง
พากันยิบเอาด้วยจ้าผมมาคงบ่ได้มาตั้งไว้นี่นะคะ
ตำมะฮุ่งสารวินพี่น้องตอนนี้แต่ว่า ตำเป็นสมองกับเบิด
เข้ามาเลยเข้ามาเอาเลย มาเอาขนม
ว่าชีวิตเกิดที่ช่องเพลงแต่แท้ก็ยังโค้ง
เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เออ
ขนมกับขายดีพี่น้อง
ทุกอย่างใส่ง่ายก็ได้ ทุกใหญ่ ไว้ลูกไป มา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 พายจะได้ขนมมาทางนี้เด้อเอา ทุกอย่าง
แล้วดอกบันไดเก้ประจำ
มาทางวัง
ยอมรับโอ้ครับ
ญาติแม่นะ
หลอกมา
มันไม่ยังดอก เขาไปยัง
มันจะลงเองได้
แต่ว่าน้ำพร้าวยังหลาย เพราะว่า มันยังหลายกินมันเพชร
พี่น้องตอนนี้ก็ขนมก็เบิดแล้วพี่น้อง ขนมเบิด เหลือแต่น้ำตำบักหุ่งข้าวปุ้นเนาะตอนนี้เนาะกันน่ะเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ขายดับขายดี
ไก่หางอย่างมาพัน
ตำสีแซ่บพี่น้อง
มือให้แน่ไว้
หอมอ้าย
นี่
ตำสีแซ่บ
แบ่งมันจะคู่กัน
เอาถุงยางนะมันให้แล้ว ถุงยางนะครับ มีดบาดมือเพิ่น
แซ่บบ่แซ่บ
ตอนมือต่ำของเรา
เอาไว้หน่อยไก
เกิดอุบัติเหตุ มีดบาดมือธรรมราการมีพี่น้อง
มีดบาดมือเพิ่นพี่น้องเพิ่นข้าวลาย
คนต่ำยังรอ เขาคิ้วเต็มอยู่ มีดจนบาดมือ หน้าก็ยังต่ำได้คือเก่าพี่น้อง
ดำยางว่องไว
สามหกเขาจ่อยฝั่งหนึ่ง
สาวจอยก็ตำแซ่บเลยพี่น้องฝีมือสาวจอย
จื้อนะมันจื้อยันเจ้าน่ะบ่จื้อสักข่อย
เอาไม่อยาก เออ
บ่ชื่อได้มาเขาว่าเลย
ในบ้านไต
มาแจกเลยเฮ้ยมาเอาเองเนี่ยไปเกี่ยวข่าวช่อย บ่มากับบ่มา จะเสียผู้ที่เพิ่น อดี
ครับได้
มาลูกซื้อท้องยางเข้ามานี่
จนสิมาฮอดพี่เลยจัง คิดหาจอง
นี่นะเอา นี่มาจับเด้ไปพุ่น อุ้ยอีบิ๊กพง
จอยมือตัวเองมือตัวน่ะใส่อันนั้นน่ะ ใส่ถุงมือยุบเลยนะจอย
เฮ้ยฮ้อนเกา
ห่อนมือเด้อเอามือประแดกให้เองนะประแดกประดากินนี่กินให้นะ
เออ
มึงก็บ่ทันได้ไล่บ่นางตะมอ
เองยังนั่งขาอยู่
ลืมจองข้าวแห้ง
กูก็บ่ทันได้กินกัน ยังลายยังลาย
ทั้งลาย
โอ้ยมันฮ้อนเดี๋ยวเขาเจ้าก็ลงมากินเขาเจ้ากินหุ้งเป็ดเขาเจ้าก็ลงมากิน
นี่อยู่ข้าแซ่บแม่
มันบ่ได้ยากแก่คนละแพ็คละแพ็ค
คนละขวดก็พอแล้วสิ
น้องตอนนี้กำลังหุง กินบ่น้ำ
เอาพี่น้อง น้ำก็เริ่มคลายบอกแล้ว เขาเจ้าอิ่ม
แมนเขาเจ้าอิ่มตำหงอิ่มข้าวปุ้นข้าวปุ้นกับเบิร์ดบ่
ตอนนี้หุ่มจะตำหุ้งอย่างเดียว เบิร์ดสี่เข่งแป๊บเดียว
ข้าวปุ้นสี่เข่งแป๊บเดียวพี่น้อง
พัดมีไปแต่10 นาทีแรกเกลี้ยง
ป้าสงสัยแซ่บ เขาหมักพัดหมี่พี่น้อง
แซ่บ เอาน้ำยาง
หมักข้าวปุ้นหมักพักหมี่เนาะ
น้ำกระหังก็ได้ขายจอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเด้อ นี่พี่น้อง
แต่มันคงให้ยังหลายอยู่
แม่นบักหุงยังหลาย ไผเมื่อก็บอกลงมาหน่อยเด้อเพิ่นยังบ่ได้ลงมาก็ได้ โดย
แพ็กก็ตามล้างโมกก็ที่เหลือแต่ขวดนั่นแล้วขวดเปล่า
น้ำยังน้ำยังเด้อมาเด้อน้ำยังเด้อมาเด้อ
โอ้ยลื่นเด้อ ลื่นเด้อแม่
แจกน้ำแจกน้ำ เจ๊ครับเอาน้ำยังเว้ย เอาก็ให้ไปจอกก่อนแล้วเนาะกลับมาจอกเลยตั้งมาวันนี้เอาน้ำยังมานี่
ขึ้นบ่
เอายัง ฮะ เอา น้ำแดงมัน
ก็กินกุมารทอง
มันทองแล้วน้ำแดงเอาจีด็อกแนะนำจีด็อกเนี่ย
น้ำอีดอกบ่ อีม้ามันอยู่น่ะ
เอายังเอาโคกบ่ น้ำแดง
เขาจะเป็นกุมารทอง
น้ำแดง เอา นะ เอา
แล้วว่า
บ่
เนี่ยหาก็ได้สั่ง
ถ่าย
เจ้าของซ่องเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเพิ่นกำลังสิขายน้ำเนาะพี่น้องเนาะขายน้ำเป๊ปซี่พี่น้อง สาว บ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สาวนัดบรรณาเป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
จับเอา น้ำยังน้ำแดงน้ำยังเว้ยน้ำแดง
น้ำขายดีพี่น้องเอ้ย
ห้อยวันทีมาท่ายังเรือยังบาทนี่น่ะ
ลุ่มตำมะคุงพี่น้องลุ่มตำลอกอเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งนะ
ลุ่มตำมะคุงเนาะ เจอำมาลากากีเป็นคนตำพี่น้อง
ตำหุ่งไอ้พวกอาซีนี่เด้อ ขปุ่นห้อยขปุ่นเลยเนี่ย เรือตะเข่งนะ
เด้อพักอยู่ทางนั้นเด้อ
เอาดื่มน้ำก้อนน้ำยังเอาน้ำยัง ดื่มก้อน ฮะ
ให้ก็ข้าวหันให้เดียวสองมือนั่น
ดีเลยว่ายังเกี่ยวคอยว่าท่านได้เกี่ยวนี่
เบิ้งมันไฟกันนี่จะคือหมอลำสิพ่อ
โอ้คอยงอว่าท่านได้เกี่ยวนั่นน่ะ
คก ตำหุงคายดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังไงมันถ่วมนะเว้ยเฮาน่ะ ฮะ
แล้วเบื้องแรกเขายืนซ่องๆอยู่นั่น เขาเจ้ายืนถ่ายอยู่
แม่แม่
พกนิดหน่อย
แซ่บเลยแต่ละปุก
อืม
มีแบบสิบ่แซ่บ
คนทำกับแซ่บคือกัน
มีในน้ำลืมใส่เป็นนัว
ถ้ามีจองมันสวยกว่านี้ไม่ใช่ง่าย
ขอบคุณเบิร์ดทุกคนที่ติดตามและก็ ร่วม กันในครั้งนี้นะพี่น้อง
เออมึงเอ้ยมึงต้องขอบคุณผวนช่วยบริจาค
เพื่อขอบใจเด้อจาก หลายๆประเทศ
ที่
จากอเมริกาแล้วก็
บอก
มือเดียวเขากินแต่น้ำ
อะหยังอะหยัง
ไม่ได้ท้องนี่ไพ่สิเอาท้องนี่นะ
รับรองว่าแซ่บสาวจ่อยเป็นคนตำพี่น้องเอ้ย
ซิมนะ
เฮ้ยให้ว่าหน้า
เบิ้งหัวหน้าซิมดูเบิ้ง
พระเจ้าบ่แซ่บบังคับให้พระเจ้าแซ่บแซ่บเนาะ
ไปยังบ่ได้
ทำให้หลายๆเลยจ่อย
เออไปยังไม่ได้กับมือ
เอาไปสองคนนี่
กุ้มตลาดนะซุปเปอร์กับมาอยู่บ่เนาะ
ฮะ หมดแล้ว
แล้วมึงแซ่บอะไรวะมวยห้องยุคเขาวะ
คนตามแซ่บ
มันแซ่บเกิน
เจนุรากากี
อืม
ตำแซ่บบอก
อืม นมนะเจ้นมนม ข้อเสือเนี่ยให้มันติดกันอันนั้นลาย
จังหน่อยน้ำสีส้ม
<laughs> น้ำสีส้ม
เห็นได้แต่น้ำส้มวัดพญานาคเห็นพญานาคเยอะมาชอบ
มันมาใส่
เออ
มันยังไม่นอน
ก็มาแต่ปีแล้วนางเกิดแต่ปีแล้วนี่ อ้าวนางจะไปใส่ให้ดี เดี๋ยวหมอนี่มาแทนน่ะดี
เออ
อืม
ตัวแม่อีนี่ไปเกิดแล้วเนาะ
อืม เออที่จริงนะเขาสิไปน้ำนางคุณได้มาน่ะ
แม่นแล้ว
เก็บหาไม่กลับ
เราบ่ทันได้ของบริจาคเป็นไงละมึงอ่ะบ้า
มา
อนุโมทนาบุญ
มาเอาได้ไหม
คนที่
ทุกอย่าง
ทีมงาน ผู้ใหญ่ใจบุญหมด
อืม
ตลาดเขาจะออกมา
ปลาบุ้งหุงเฮา ยังต้องสี่ธงมันใหญ่
ใครว่ามันสิย่างเขาสิตามหล่อให้มันเบิดหน่อยเดียวนี่นะ
เนาะ ก็แน่
รอบบ้าน
เฮ้ย
ตามกินก่อนได้หรอ
เอาเดียว
บ่ สี่แยกบ้านเนินน่ะก็หมด
ตามกินก่อนยังรอ
เออแม่และคาเมื่อรถทว่าเนาะ
เออ
ตำกับค่ายกับบ้า
ก็ในบ่สี่แยกบ้านเนินน่ะเด้กับประกาศแล้วก็เจ้าก็มา จอยมึงลวกหัวลูก
พอแล้ว อืม
ไปละจอยนี่
แซ่บนี่เนาะ
อ๋อเถอะพี่น้อง
แซ่บอะไรไหม
เฉพาะเขาจะมาห่มแต่สาวจ่อยเนาะ
เอาจอย ลองดู
ไม่ซิมึงดู เจ๊เป็นไงเจ๊
แซ่บเหมือนกัน
อืม
เลี้ยงค่ะ
อยากซิมือกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสั่งก็กินละบัด
อืม แซ่บพี่น้องเลย
พี่โคกพี่
คุณรอห้องนะ
เที่ยวหวานนะ ไปเจ้า
ลงไหน ร้อย
เมื่อนี้ก็จะสำนีเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาโมทนาสาธุน้ำสาบันป่าเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อมื้อนี้สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็วัน
มื้อนี้ก็วันพระพี่น้องวันพระน้อยพี่น้องให้ได้บุญให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ
วัดสุขุสุคนเนาะ
ให้มีเงินไลค์คือน้ำท่วมทุกคนเด้อ
องุ่นน้ำ